สวัสดีครับพบกันแล้วครับวันนี้ตาว่างเราเรื่อง เอาเรื่องอะไรดีอะ วันดีตั้งแต่ ว่าเนี่ยไปบันดอน นี่ป้าเขาวิ่ง มา วิ่ง มาราธอน ที่สุราษฎร์เขาจัดวิ่งแข่งมาราธอน เอ่อ เขาจัดไล่รุ่น มีห้าลู มีสิบลูมียี่สิบเอ็ดลูมีสิบสองลู นั่นเลยมันชื่อมาราธอนแต่ว่าไม่ดีป้าไปเล่น จิบลูกลึงนี่ กา ปล่อยตัวตั้ง ที่สนามกีฬาที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะ ก็ตั้งแต่ห้าโมงห้าโมงปิ้ง ทำไมนี่เขาวิ่งก็ติดเลยชู้เลยพี่เขาเข้า ใจ จิบใจเลยชู้ก้าวก็ต้อง เป๊ะเป๊ะพี่ ก็ไปสแกนอยู่พี่ท่านจะไม่อย่างแรง กา ห้าโมงก็ออกตีสองนะที่สองมันก็ออกตั้งแต่ตีสอง ยี่สิบนี่ออกตี สี่ สิบลูออกตีห้าเออไปไหนเนี่ย กา นี่ป้าเล่น ผู้หญิงก็แบ่งเป็นรุ่นๆนะออกชิบขึ้นนี่ป้าก็ออกชิบขึ้น ชิบลูกครึ่งก็เล่นหนึ่งชั่วโมง ชิบสามนาที ที่หนึ่งหนึ่งชั่วโมงชิบนาทีกาก้าวข้าวตันตันกันนั่นแหละ เกือบตีหนึ่งไป อืม ก็นั่นก็เด็กวันดีเด็กเจ้า เออวันดีก็พอมาแต่ส่วนอ่ะอีทำคลิปตัก ทำเรื่องเรื่องอะไรแล้วว่าตายว่างอีเรา โอ้ เราเรื่อง พระกิจิอาจารย์ พระสำคัญสำคัญมา ช่ององค์แล้ว ภาคใต้เรามีพระเกจิดังอยู่ องค์นึง แต่ ดังมาแต่นานแล้วแต่ว่า เราคนสงขลาอย่ารุนรู้นะก็คงจะยังไม่ได้ได้ยินแต่ชื่อ ก็พอทานคลาย วัดส่วนกันได้ยินแต่ชื่อนะมาเคยก็มาจนกระทั่งมาบรรจุลงที่อำเภอบ้านนาท่าน อยู่บ้านนาสุราษฎร์ธานีเนี่ย จึงได้รู้กิตติศัพท์แพร่หลายขึ้นมา เพราะว่า ท่าน ได้กิจนิมนต์อยู่ในท้องที่นี้ทั่วไป เป็นพระผู้ ชาวใต้คุณปากตาเกว่าพอตันไกลว่าจาทิตใช่กับมันเลยพอตันไกลว่าจาทิต <coughs> เลย กา ท่านกะโตไอ เวลามีงานมีการของแถว บ้านนาที่ผมเราโลเข้ามาแถวบ้านนานะ โอ้อีลาประวัติเศรษฐกิจ ฐานเกิดกา เอ่อปศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดสี่สิบเจ็ดนะเดี๋ยวก็มาดับสองพัน ห้าร้อยสิบสามได้เลยอายุเก้าสิบหกปี ถึงจะอยู่วัดสวนขันพอฐานกลายวัดสวนขันพอฐานกลายแต่ภาคใต้เราก็เรียกพอฐานกลายนะ เหมือนกับหลวงพ่อตัวนะ นั่นจะปากนู้นก็เรียกหลวงปู่พี่เกจิอาจารย์นี่หลวงปู่กลายแต่ มัน ไม่ติดปากว่าปากใต้ต้องเรียกพอท่านคล้ายท่านก็อยู่วัดสวนขันมาตั้ง หลายปี ถึงที่แก ที่วัดแกแกได้สร้างที่นาสนาเลยก็ เป็นเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบการจำพรรษาอยู่ที่นั้น ยาวนาน ก็แกมีพระ มีสิ่งสำคัญ ประจำ ประจำตัวของแกนะประจำที่แกนับถือหรือฐานะ มันมีอยู่องค์ มันมี มีสองสิ่งเท่ากันนะที่ในยูทูบมันเล่าผมก็เจียวเล่เพื่อนนี่ เขาเล่าไอ้แกมี พระ กระชินเออพระพิฆเนศพระกระชินแต่ว่าแกเรียกพระกระชินนะพระกระชินเนี่ยเป็น พระ พิฆเนศปาง ปางพวดหรือปางอะไรต่างอย่างเพราะไม่มีมงกุฎ นะเป็นศิลา แล้วก็เขาว่าคือไอ้พระนี่อยู่แถว แต่ก่อนอยู่แถวช้างกลางแถวลักจางอะไรแต่เนี้ยแถวไอ้ชาวว่างเนี่ย แล้วเขาย้ายแต่ก่อนอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอชาวว่างบ้านปลือถึงเขาย้ายอำเภอจากตรงไหนไม่รู้ แล้วไม่รู้เคยทำตกลงไปในคลองแต่วันแหละ เดี๋ยวก็เอาไม่ขึ้นกัน ก็จนกระทั่งชาวบ้านเพราะว่ามีปรากฏว่าวันสำคัญหรือวันหรือวันเลยคือกลางค่ำกลางคืนก็ไม่รู้นะจะเกิดเสียงช้างร้องเมื่อกับช้างมาถึงชาวบ้านเขา สงสัยเดี๋ยวการโดยกนิมุน ประธานกลาย ประธานกลายก็ลงเรือมาจนนั้นก็ลงมาทำพิธีแล้วก็อัญเชิญขึ้น ประธานกลายพอทำขึ้นแล้วแกก็ ประมาณไว้ที่ กุฏิของแกแหละจะเป็นที่นับถือเป็น ขึ้นเป็นโบราณสถานของชาติอยู่ลูกเชียงหวะ เดี๋ยวก็อยู่ที่กุกุฏิแกนะมันเป็นพระ พระพิฆเนศที่ประจำ กูบารมีของประธานกลายคือว่าแบบนั้นแหละ ถึงกันนี้มีพระอีก สามองค์จังหวะ ที่กุฏิของแกนะเป็นพี่ผมไม่ได้ไปที่ผมจะไป ที่วัด วัดตาน้อยเออแล้วไปวัดตาน้อยไม่ได้ไปวัดสวนกันในนี้ที่ผมลาวนี่ที่แกอยู่ที่วัดสวนกัน เดี๋ยวพระสำคัญที่ว่าคือ พระลักเกตอง ปลาลากนี่มันมันแก้วปากตายเราที่มีปลาลากอะ ปลาลากแกสลักไม้ผมเคยเห็นที่วัดตามโบแต่เด็กก็พอถึง ถาที่ตึกปลาสลักช่วยห้ามแกเป็น ปางห้ามหยาดหรือปางอุมบาทเนี่ยไอ้ปลาลากนะ กาจุงเครื่อง หนุ่งปลาทุ่งหลุงเลย ส้มผูแต่ก็นำขึ้นเรือปลาเอ้นั่นก็เหยียกปลาลากถึงกาที่วัด ส่วนกันแกก็มีปลาลากเกศทองกำกับไม้เหมือนกันก็เป็นปลาทักษิณ ประจำปีเจ้าออกมาส่งนามกันเชียงหวาวันที่ตาด้อยก็ เออจำลายของเงินเดือนหกก็แล้วรู้วันวันน่าจะวันจบปีจบเดือนวะ <laughs> กองแก้วนี้จบปีจบเดือน เออเดือนหกเดือนห้าเดือนหกกันจบปีจบเดือนก็จะเป็นปีใหม่ของคน แก้วใจยาที่วีชัยเขา อ่างไปนู้นแล้ว ครับนั่นก็คือ เอ่อพระประจำ พอท่านคลายอ่ะ แก ในเรื่องคุย เชิญนิมนต์ทานไปที่วังทักที่แต่ว่า ผมเคยเห็นป่าใต้ไม่รู้ที่วังหรือว่าที่ไหนเนี่ยเมื่อแกขึ้นกรุงเทพไปนะหรือว่าที่ วัดส่วนกันด้วยไหมผมจำเห็นป่าใต้เลยนี่วัดตาน้อยก็มีอาจารย์เรื่องทุกเรื่องอะข้าวตาน้อยที่ยาลาก็ที่ ชาลีละของทานก็อย่างอยู่แต่นั้นแหละที่วัดตาน้อยเดี๋ยวมีท่านี้ นั่นนะอยู่แถว ไอ้ ท่านี้ อะไรตรงนั้นส่วน ส่วนกันไปเลยตาน้อยนะ ครับนั่นก็เป็นข่าวคราวของทานแต่ว่าที่ว่าว่าจาทิศเนี่ยผมเพิ่งมารู้แถวนี้ แถวที่ว่าบ้านนามาอยู่บ้านนาเรียวนี่ ซึ่งเวลาเขามีงานสำคัญสำคัญวัดต่างๆ ถ้าเป็นงานเช่น สารสร้างโบสถ์งานสมโภชเยอะๆนะเขาจะนิมนต์พระท่านคลายมา เช่นควันทั้งฟังรูปนิมิตเรืออะไรแบบนี้ นิมนต์พระท่านคลายมาตึงทำเป็นโยมพระลำพิธีกันแล้วซึ่งปลาหนำมุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ที่เขาลาวกันนะแต่ก่อนลูกเดี๋ยวคุณจะให้กันมาเต็มหมดสถานีสร้างอะไรนี่มาในความมาถ้า วัดลงมือสร้างก็ต้องสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ซึ่งเขาเที่ยวนิมนต์แกมา ช่วย ตำเตี้ยบ้านนาเนี่ย ผมรู้เข้าว่าแกไปถึงช่วยซี่นะเหมือนยังไม่มีทางเอเชียแล้วไม่รู้นะ แกไปที่บ้านช่วยซี่เนี่ยเดี๋ยวก็ทำสะพานข้ามคลองลำพูน ทำผ่านไม้ก็ชาวบ้านช่วยกันทำสร้างคลองก็ข้ามคลองลำพูนที่ช่วยซี่ผมยังเคยไปเห็นเสา สะพานพอทานอยู่เดี๋ยวก็ไอ้เรื่องตั้งชื่อส่วนช่วยซี่นี่ผมก็ยังไม่แน่ใจลืมไม่ได้ตามเคย เพราะว่าน่าจะ พอทานไกล ตั้งให้ก็ไม่แน่ เพราะว่าวัด ส่วนเขาบางคนก็เรียกส่วนซี่น่าจะส่วนกันเนี่ยกับส่วนซี่ก็ไม่แน่ถึงจะต้องเปลี่ยนแบบช่วยซี่ <laughs> ทำไมไอ้นี่ไม่ได้ตามคุณบรรณาไม่ได้ตามคุณช่วยซี่เดี๋ยวว่าแต่ว่าพอตานมาจริงมันจะผ่านพอตานผมก็ไปเห็นนั่นแหละ จะผ่านแต่ว่าไม่ฟังจะนานแล้วที่พูดนี่เนี่ยเช่นว่าวัดทองประธานวัดตาเรือก็ไม่เป็นเนี่ย เขานิมนต์ท่านมามามาประจำเรือ ถึงอันนี้แกว่าจะทิศนี่หลายคนที่เล่ากันแต่ว่าไอ้บางสิ่งบางอย่างผมจะไม่ก็ยืนยันแต่ หรือว่าจะเล่าอ่าเป็นนั่นกัน เออมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยแถว บ้านนาหรือไม่ก็ในชาวบ้านก็ได้ก็ว่าไปนั้นนะ ถึงอันนี้ ตามปตานปตานผมที่โตปือกับเขามั่งไม่อะปตาน ไม่โตหรอก ถึงอย่างนั้นแกก็มีฐานะเลย ถึง พันบาทมันถือเม็ดพันตู้ <laughs> มันถือชาติ ตุกตู้เธอตุกตู้พันตู้เดี๋ยวดิพอตานบอกกูไม่โตปือมันไปไหนพันตู้พันบาทนี่ลงทุนที่ เสร็จแล้วกลับไปบ้านแม่ยายตามมานี่เออมึงได้เจอเบอร์อะไรมั่งไหมอ่ะ เพื่อครับช่วยกูถือกูมั่งแบงกูตกลงแม่ยายว่าอ่ะผมเจอมาลุยเม็ดเอาปืนให้เอาสักตัวเดี๋ยวไปนะ แกกับพ่อก็ ตกลงเวลาเบอร์คนจะเจอมาปันตู้ ไม่โตเก่งอะไปโตไม่ได้ ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่รู้อะไรจริงแต่หน้าอย่าอย่าอย่าตื้อเป็นนั้นแต่ว่าเพิ่งได้ยินที่เขาจะลาวกันมาถึงอันนี้บางคนก็ไม่รู้ เอ่อลาวกันอยู่ว่า คนที่เกี่ยวข้อตานอยู่บนลูกก้อยเดี๋ยวข้อตานบนลูกก้อยเดี๋ยวแต่แรกกูเลยเพิ่งเพิ่งมาเดี๋ยวปีสองนึงนึงมัน รถยาลาก็ดีรถ จุมพ่อก็ดีมันจะข้อรถตาแกข้ออะไรลงตานี่อันก็ไปถึงก็กลับคนมีอายุเลยแหละ เขาว่าคนนั้นน่ะแต่มันก็ตางอยู่นั่นน่ะ แต่ก่อนมันขี้ลักขโมย ขี้ลักขโมยกันนี่ ก็โชคพองพอตาน ถึงมันไปตีพอตานในตาหน้าพอตานไปถึงตากันเลย มึงอย่าไปเจอลักของเขาที่อย่าเจอลักเจอลวงที่ถ้าได้ นั่นเลยกับข้อเขา ตั้งแต่หันจังหวะมันไม่หลักไม่ลวงก็ลูกเดียวจนมีตังเลยวะ เจ้ากับคนอยู่ก่อนก็เคยเจ้าก็เห็นมั้งอ่ะแกแต่อื่นรถ บุญรถค่อยปั๊มก็เห็นนะไม่ใช่เจอจีวะเนี่ย นั่นก็พอตันคลายก็ท่านเป็นวาจาทิศไล่เรื่องมากมายทุกคนก็สะสมต่างเลี้ยนต่างวัตถุมงคลของตานป้ายันก็ดีจานมากก็ดีลูกอมอลูกตัวเลยนำมุนก็ดีทุกคนก็นับถือกันมากเป็นโปรตานวาจาวาจาโปรตานคลายวาจาทิศของนครที่ธรรมราชของภาคใต้ก็ได้น่าจะลองจะล่วงพอตรวจเลย ที่ของภาคใต้นะครับวันนี้ผมเราเกจิอาจารย์ของภาคใต้ก็โปรดร่วมกวนกับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ